ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผม มาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมาครับพี่ ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับ 09475700556 พี่ add LINE เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ครับเดี๋ยวมาดูกันองค์แรกครับพี่ผมมีนี่ครับพี่พระนารายณ์ พันกร ครับพี่ พระเก่าพระขุดพระโบราณนะพี่นะ นี่ครับจุกทวาสนิมหยกสำริดสนิมหยกครับ เอา1,500เลยพี่ 1,500 สนิมหยก เก่ามากครับพี่ เอา 1,500 บาทจ้ะ นี่ครับพี่นี่อู่ทอง มีอู่ทองครับพี่ ขี้กูเดิมๆไม่เคยล้างเลยครับ พระอู่ทองพี่หน้าตัก5 นิ้ว แต่สูงเนี่ยสูงนี่สูงเป็นศอกเลยพี่ สูงครึ่งศอกครับ อู่ทองทรงเครื่อง พาไปล้างขี้กุเต็มเลยพี่ เอา 1,500 บาท 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทจ้ะ เก่ามาก เก่ามาก พระกุอู่ทองทรงเครื่อง 1,500 บาทปลายทางบวก50 บาทเหมือนเดิมจ้า ดูว่าเครื่องต่อนะครับพี่ มาครับ มา เคี่ยวหมูตัน เคี่ยวหมูตันแกเป็นเสือพระปาน เพิ่งได้มาใหม่ ก่อนหน้านั้นขายไปหมดแล้วนี่เพิ่งได้มาใหม่พี่ อันนี้เอา 1,000 บาทแล้วกันเอา 1,000 บาท นั้นขายไปเท่าไหร่ 1,300 มั้ง นี่เพิ่งได้มาครับ เอา 1,000 บาท เอา 1,000 บาท 1,000 บาทครับพี่นี่พี่ดู สวยงามมาก โอนเงินสดส่งฟรีครับปลายทางบวก50 1,000 บาทจ้ะ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้น หลวงพ่อแก้วออกวัดปากทะเล ครับพี่ชอบพี่โทรมานะครับพี่เอา600ครับ ปลายทางบวก50 บาท นี่เขี้ยวเสือพ่อปาน นี่สวยงามมากพี่ อันนี้ยืนต่อนะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบ ลากเขี้ยวเสือ นี่ มีหนังเสือด้วยด้านหลังครับพี่ เอา700ครับพี่พร้อมตลับเลย พี่เอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยจ้ะ เอา700 บาทจ้ะพี่ ตัวนี้ก็เป็นเขี้ยวเสือพระปานนะจ๊ะ เก่ามากเลยพี่ดูดิความเก่า โคตรเก่าเลย มีหนังเสือด้วยหลังครับ เอา700 บาทจ้ะพี่ เอา700 บาทจ้ะ นี่เป็นลูกสะกดแล้วเป็นพระหน้าปกนะพี่ เอา600จ้ะพี่600 600ครับ หลวงปู่ใจว่าเสด็จ เอา600 บาท หล่อโบราณหลวงพ่อปาน เอา900 บาทนะองค์นี้ครับ เลี่ยมกระเช้า เอา900 บาท ตลับคันช่องหลวงพ่อทาบ ในมีสีพึ่ง ตลับคันช่องหลวงพ่อทาบข้างในมีสีพึ่ง เอา600 บาท เอา600 บาทครับ เอา600 บาทจ้ะ มีถุงเหนียวซับ ถุงเหนียวซับข้างในมีพระ นี่เป็นแม่ชีบุญเรือน ถุงเหนียวซับ นี่ครับพี่แม่ชีบุญเรือนครับถุงขาวเหนียวซับ และมีพระหลวงแม่ชีบุญเรือนครับพี่ เรียก700 บาทนะพี่นะน่าใช้มาก คุณแม่ชีบุญเรือนจ้ะ นี่ พุทโธน้อย พร้อมถุงครับเอา700 บาทครับ คุณแม่ชีบุญเรือนจ้ะ ชอบโทรมาครับชอบ add LINE มานะ 0947570556 นะพี่นะ ดูกันต่อเลยพี่นะครับ นี่เหรียญใจกรรมการครับพี่หลวงพ่อกวยด้านหลัง เป็นหนุมานชักธงนะ ห่วงเดิมยังอยู่เลยครับ เรื่องโบราณ นี่ครับกระไหลทองนะปี21นะพี่เอา900 บาท เอา9เมื่อก่อนขายอยู่ 1,300 เนี่ยผมลดให้อันนี้เอาผมเอา900 900ครับ อยากขาย เหรียญหลวงพ่อกลวยนะเหรียญนะเฉพาะเหรียญเดียวเอา900ราคาแบ่งให้เอา900นี่หล่อปั๊มรุ่นแรก นี่หล่อปั๊มรุ่นแรกพี่ดูความคมสวยงาม บล็อกหูเสี้ยนด้วยนะ นี่บล็อกหูเสี้ยนด้านหลังหูจะเป็นเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนนะครับ นี่เราเจ้าของถึงก็ทักใช้เดิมมา ไปดูดิ บล็อกแบบนี้ผมเคยส่งประกวดมาตั้งหลายครั้งแล้วพี่ ติดที่1ที่2อย่างนี้ความสวยอะ พี่ดูด้านหลังหูครับเป็นเสี้ยนแบบนี้ นี่ครับพี่ผมเอา1,300 1,300 บาท 1,300 บาทสวยงามมากองค์นี้สวยงามมาก สวยงามสวยชับเป็นโลกเลย นี่พี่ดูดิครับใบหน้าพระพักตร์ลูกตาหลวงพ่อ สุดยอดเอา 1,300 บาท หล่อปั๊มหลวงพ่อกลวยรุ่นแรกครับ ตะกรุด ผลไม้ให้หลวงพ่อเดิม ลงชาติลงรักลงทอง นี่ขนาดตะกรุด หลวงพ่อเดิมครับ เอา 1,500 บาท พระปิดตาแร่บางไผ่ เอา600 บาท สมเด็จวัดระฆัง เอา600 บาท พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ ด้านหลังปิ้นปิ้นขอบปิ้นปิ้น หนังสือคมคม เอา600 บาท นี่ พระเก่งวัดสุทัศน์ พระเก่งวัดสุทัศน์ เป็นพระเก่งวัดสุทัศน์จ้ะ เอา600 บาท เพิ่งได้มาใหม่ครับสมเด็จหลวงพ่อทาบ สมเด็จหลวงพ่อทาบ เอา600 บาท600 บาท หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วพิมพ์ขุดสะใหญ่แก่น้ำมันตั้งอิ๋ว เอา600 บาท หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หล่อปั๊มรุ่น2ยอดนิยม เอา600 บาท เอา600 บาท วัดปากน้ำรุ่นแรก เลี่ยมวัดเก่าๆหลวงพ่อวัดปากน้ำรุ่นแรก เอา600 บาท เดี๋ยวหลวงพ่อกลวยเนื้ออัปปะก้า หลังเป็นหนุมานชักธง เอา600 บาท หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ลูกใหญ่ ลงรักลงทอง เอา600 บาท600 บาท พระนาคปกสนิมแดงลพบุรี เอา600 บาท ตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เอา600 บาท600 บาทจ้ะ พระปิตาพระปานเขาอ้อ เอา600 บาท พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบ เอา600 บาท600 บาท ชอบองค์ไหนพี่ทักมานะครับพี่ พระพิฆเนศเนื้อสำริดเงินโกวัดท่ามะไฟหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นคนปลุกเสก เอา600พี่600เอา600ครับ600 บาทจ้ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดพระช้างให้พิมพ์เอ เนื้อนวะมีขี้บล็อกข้าเบ้าขี้บล็อกแต่มันสวยงามมาก เนื้อหาแดงแป๊ดเลยพี่ เอา600ครับ600 600ครับ EP นี้ผมต้องกราบสวัสดีนะพี่นะแต่พบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋าสวัสดีครับพี่